สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาส พาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่ง แนวทางโชคลาภกับปู่ไชยวานเนาะครับ ก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมนำนี้ด้วยครับส่องสายฟ้าพารวยครับผม เขาไปฟังปู่เพิ่นสิให้แนวทางว่าจังไดครับทำกัน
โอ้ยคือเนาะเขาคือเห็นเองเนาะมันสิว่าบ่ได้ก็ได้เนาะห้องบ่ค่อยเสียแน่
แล้วนี่ประหัดนั่นเนี่ยบ่ได้เพิ่นบ่ได้ไปดอกแต่คนอยู่หั่น
ฉันก็ออกแล้ว
มันบัดนี้
ว่าเพิ่นย่านอันนั้น
เฮาหาความเชื่อถือยากเลยเพราะเฮาก็นักเล่นนักลงทุนเนาะ
เพิ่ นย่านโควิด
เจอทุกงวดได้หรอเห็นเพิ่นเฮ็ดกันนะ
บ่ถึกงวดคือกันคันเฮาเฮ็ดคู่ก็เฮ็ดถึงงวดคือกัน
แล้วก็เอาไปตำกันก็ของเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
แม่นบ่
เพิ่นย่านโควิด
แม่นตัวหมู่เจ้า
ดักฟังเบิดแล้วตุกข่อยดักฟังเบิด
งวดนี้
อืม
งวดนี้ที่ให้ส่องวิ่งวันน้ำหา
อืม
ป๋าคือสิเป็นตาย้านแท้ วันนี้สิเฮ็ดให้ซ่องวิ่งวิ่งนำหาเลย งวดที่แล้วก็นำหาปู่บ่พ้อเด้
หาไหนตรงหน้าเห็นมัน
บ่ได้ไปท้องนาเพิ่นจักเที่ยเนาะ งวดนี้ล่ะเพิ่นนำเด็ก
คือไปคือว่าไปยึดหน้ากับยาย
บ่มีแต่เจแดงล่ะเคยไปหนูบ่ไป
โอ้มื้อหนึ่งเจ๊ แดงเพิ่นไปกับพหัส
ค่ะ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าหน้าปูอยู่นี่ละ มาพ่อปูใช่ว่าเขากำลังเขียนเลขให้เพิ่นมางวดนี้ล่ะสิให้ ซากันเบิดโลดนะ อ๋อคือสิมั่นใจแท้ ละ ตัวเดียวโค้งโยงเลย
สองต่อ
อ๋อว่าสองตัว61 มันจะไปใส่เสียงวดนี้ติ
สิไปยามบางหรือสิไปยามมอง
จะไปย่ามดังหรือจะไปย่ามมองหรือจะ จังใดพิจารณาเอาลวดสำหรับเลขปูนใส่ว่านเพิ่น บ่ขึ้นหน้ากระดาษให้เลยเขียนให้ชัดๆเลยนะบัดเอาเลขตัวเดียวของตัวนี้ไหม นี่ไหม
ยังบ่เสียเงิน
50 50อันนี้ก็50เอ้า จังซี่ก็ได้บาดนี้
เลขสามตัวแม่นน่ะ
บ่แม่นแหละปกติมันต้องเป็นอีกกัน
เลขมันเป็นตัวเดียว
เป็นเลขมันตัวเดียวนี่นี่แต่ว่าแค่จับข้างหน้าซื่อๆให้
เออช่วงนั้นบวก
คือสิบังคู่บังคับเฮาแท้งวดนี้แหม
ซื้อเสียใจดีเหรอ
เขาสูตรเพิ่นคักว่าไง
มันมีโตดมีแต่ติ่ง
ปา
โตดของมีแต่เตียง
งักงัก
ไว้เฮ็ดสามหางหกหางอะไรอย่างนั้น
ปา
บ่ให้เฮ็ดเลยมาปูให้ซื้อแต่ตรงๆเลยบ่ค่ะ
เถือกเถือกก็เต็มเต็มรถบ่เถือกกับ
ห่วย
ลอยลงมา
มันคือชีวสันน้ำกันวะนี่
วิ่งคือจะมาต่ำกันเลยเนาะบัดเนี่ย
วิ่งสามเดียว
บ่นั่นแหม่
นี่
เออ
บาดละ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 ได้ละของไข่ประตูใส่ละ ไอ้ลมใส่เพิ่นโอ้นี่เด็ดนี่เด็ดเพิ่นเอามันต่ำกัน
50ก็60นี่
อันนี้ของปูใส่บ้านนี่นี่เนี่ย
ค่ะ
เด้เนาะตี
อ๋อ50กับ60มันโน่งวันเนี่ย
ดับหกนะ บาทนี่นั่น
จับ จับผมมาอีกกันวะ
เอาจับหกมา
เอา
หกบ่มี
มันมาบ่นเนี่ยคันสิมานี่
โยกสองอาจารย์นี่ไม่มีหกติดอยู่เหมือดบาดนีอาจารย์นึงก็ต้องดับหกตัว
เนาะเอามา
มันจะที่เข้ากัน
มันต้องสิไปนำกันในเบิดทุกคนเนี่ย
เออก็นั่นแล้วเขาสมันก็จัง
ผู้หนึงมาหาผู้หนึงมาหกผู้หนึงดับไว้
โยนี่สองอาจารย์นี่มันก็หกเห็นผ่านอยู่นี่
ค่ะ
หกยังวิ่งเพ่นผ่านอยู่
ค่ะ
อันปูเซว่านกับปูอันลมไส้นี่
เอาบาทนี่เนาะบ้านเหล็กเพิ่นก็บ่ได้ไกลกันเด้แต่ว่าหกดับไปบ่จ้าว่า เจ้าสิจับกินเพิ่นนี่นี่
พ่นเสี้ยนพ่นเพิ่นจับกินบีได้หกดับ
ป้าไม่ได้จับกินนี่นี่ เดี๋ยวเข้าไปหาใครดมไส้ก่อนให้เพิ่นมาปะทะกันมึงดูมึงลองนี่มึงดู อันนี้ของปูประตูไส้เด้อแต่ว่ามันเขียนปูลมไส้เสือ เข้าไปเบิ่งไข่
ใช่ลมไส้เจ้า
ไปเบิ่งไข่ลมไส้เฮาดูบัดนี้เอามาสามเปรียบเทียบกันเบิ่งดูบัดนี้เฮาสิมาได้มายักไส้ใส่บัดนี้ ยักเลยรอบนี้ สิยักขาดจักงวดเนาะ
ของเขาว่ามีจะติดจะหนีมานี่จะว่าคือ
นำเลยเฮายายหน่อยหนาคนนี้
จักงวดละกะ80งวดยังว่าละรุดอยู่
จนหัวงอกเนาะไข่ข่อยเนาะ <laughs> ยังมันได้พลาดเด้
2 ปี
นั่น
2 ปี
เจ้าว่าจับใส่บ่ถือจับใส่บ่ได้
จับใส่บ่ได้เอาลองจับเบิ่งใช่ไหม เขามาจับใส่กันเฮา เฮามาจับใส่กันสู่กับปูเพิ่นเฮา
อะไรบ้าง
เว้ยจับซะก่อนเลยของเจ้านั่นเดี๋ยวเขาสิพาจับ เขาสิเอากู้เสื้อเสียงเฮาขึ้นมาเด้
เดี๋ยวสามตัวเฮ้อสองตัวบ้าง
ถึงสามถึงสองเลย
เจ้าหอดสามตัวเอาสองกัน
เนาะเอาสองซะก่อนเลยเอาเด็ดๆเลยนี่ เฮาต้องกู้ชื่อเสียงเฮาขึ้นเนี่ย เอ้ยผู้ใดว่าหามเฮาหนี
เอาแต่หนึ่งกับสามเท่านั้นละ
หนึ่งกับสามบ่
เอา1กับ3
เออสองตัวกับป้า
สองสี่สองหก
เนาะ
1กับ3 2เตะเขาป้า
สองสองบ่ลองเลยบ่
บ่
บ่เอา
อัน ตัวห้อยก็บ่เอา
บ่เอาเลยเนาะเอาเด่นๆเลยเนาะเอากู้เฮาต้องกู้
ศูนย์กับสี่บ่เอา
บ่เอาเลย
0กับ4บ่เอา
อันนี้ ขายลมใส่เลย เฮากู้ ไอ้นี่เฮาเลยนะ กู้ซื้อเสียงเลยนะ อย่าหน่อยหนาเพิ่นนี่เฮา วิ่ง80ปีมานี่บ่ทันยังบ่มีผ่านเลยเอาตัวเล็กกับปัว เอาตัวเล็กกับตา3กับ1เนาะ
สามกับหนึ่ง แล้วก็จริงมันก็ไม่สองกันแหละแต่ว่าบ่เอาสอง
เอาไปแม่น
ไม่เคยมาเกีย
มันก็มาอยู่เรียบ
ว่างั้น ว่างั้นก็012เนาะมันก็มาออก25เดี๋ยวก็ป้าบ่กันหนึ่งว่าเดียว
มันก็ว่าไม่ลีนมา
บ่มาอีดีมันว่าบ่มาบ่มา
อันนี้ล่างบ่เนี่ย
มันได้ทั้งล่างทั้งบน
โอ้
ออกล่างก็ได้ออกบน
ฉันจับคู่
คันตาเล่น
จับคู่เลย
ตาเล่นได้ไหนจับคู่จัง
มันเคยของกันบ่
ก็บ่
บ่สันเฮาสีแยกเด้
แยก มันนั่นก็คันหนึงก็จับที่6ที่7ที่8
คันหนึ่งก็จับใส่หก ใส่เจ็ด ใส่แปด
นี่เนาะ
เออคันสามก็จับ ใส่หกใส่ เจ็ดใส่แปดคือกัน จับไปเท่านั้น
แต่ว่ามันดับเด้38ดับ
ดับก็บอกแล้วเนาะว่ามันดับตัดออกไปก็มันก็น้อยตัว
เอานี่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  นี่
เออ แต่ว่า บ่มัก
สิพากอบกู้ชื่อเสียงเฮาขึ้นเด้ไข่ร่มไส้นี่
แต่ว่ามักแล้วสามหาบ่มักจักแต่คนแล้ว
อ๋อ
แล้วเอาไปก็ได้
มันก็บ่แน่นอนเด้บ่แน่นอน
แต่ว่า61มันคือไปตรงกับของปู่ไชยวาน
เพราะเป็นแม่นำ
เลขมันมา
มันมานำกันเด้เพิ่นมานำกันเพิ่นเอาร่วมกันเบิดนั่นแหละแต่ว่าสำหรับเลขติดเลข วิ่งไหม
มันเป็นเลขวิ่งเฮา
ที่เดือนสกาว
เลขติดเฮา มันเป็นเลขติดเฮา
มัน อันละ
มันบ่เรื่องเป็นเลขหนังสือ
โอ้
ไปมันเป็นเลขคำนวณ
ผมเป็นเลขคำนวณแม่นของหนูมันก็เป็นเลขคำนวณบ่เป็นหนังสือเด้ บัดนี้ อันนี้ปู่ประตูไส้เนาะปู่ประตูไส้นี่เพิ่นก็เป็นเลขคำนวณแต่ว่า มันก็บ่รวมกันแล้วเนาะ สิว่าจังได๋ล่ะ
ก็ปรึกษากันอยู่คือเก่านี่ล่ะ
มันเป็นคือกันเหมือนกับเลขปู่นั่นนะอันนี้
มันมากันสอบก็เอาเลยเด้อครับ
ใส่บ้านเนาะ
สนับสนุนรัฐบาล
บ้านนี้ของเพิ่นก็มาให้กันมันก็มาให้กันแต่ว่าผู้หนึงก็ไปบนผู้หนึงก็ไปล่าง
มาเข้ากัน61มาเข้ากัน
แม่นบ่นี่มันก็ถือว่าติดอยู่แต่ว่าบางอาทิตย์อาจจะจับ
คือว่ามันจับเรียกคนดึงทางโน้นจับมาดึงทางนี้นะก็เลย
มันก็เลยเด็กมันนี้เพิ่นสิแยกกันเด้ เนาะ เพิ่นสิแยกกัน เนาะสรุปตาม
อ๋อครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอสรุปสามสำนักไปพร้อมกันเลยนะครับ ปูโลมไส้ปูประตูไส้ปูไส้ว่านเนาะครับ ท่านผู้ใดมักก็พิจารณาครับ สนับสนุนรัฐบาลว่าพุทธละครับ เบิ่งแบบใส่สติวิจารณญาณด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำครับส่องสายฟ้าพารวยครับ ขอบคุณครับ